กดที่ว่างนะคะ แล้วก็กดบวกค่ะ แล้วไปเลือกกรอบกันเลย เราก็จะเอากรอบนะคะ ไปไว้ที่มุมใดมุมหนึ่งของภาพของเรานั่นเองค่ะ แพลก็จะเอาชิดมุมซ้ายมือเนาะ แล้วหลังจากนั้นแพลก็จะกดเลื่อนออกมาให้เขาขยายใหญ่ประมาณนี้เลยค่ะทุกคน หลังจากนั้นนะคะให้เรากดปุ่มพื้นที่ว่างค่ะ เขาก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้แต่ไม่ต้องตกใจค่ะ กดย้อนหลังได้เลยนะ หลังจากนั้นค่ะทุกๆคนเราก็จะไปเลือก ในตำแหน่งที่เป็น POPUp กัน นอกจากรูปภาพแล้วเนี่ยเราก็สามารถเลือก POPUp แต่งเข้าไปได้นะคะ ที่เราเลือกอัลบั้มของเราเข้าไปตอนนี้นี่ยังไม่มีสื่อ POPUp ที่เราต้องการเนาะ เพราะฉะนั้นเราจะเข้าที่ Google Drive ของเรานั่นเองค่ะทุกๆคน เพื่อที่จะเข้าไปดูว่ามีอะไรกันบ้าง ซึ่งเราสามารถเลือกได้หลายหมวดหมู่เลยนะ ไม่ว่าจะเป็นโปรโมชั่น ราคาพิเศษ หรือว่าอะไรก็แล้วแต่เราสามารถเลือกใช้ได้ทุกหมวดหมู่เลยค่ะ แล้วก็เอาคำที่เราต้องการเนี่ยมาใช้ได้เลย วันนี้แพรจะเลือกเป็นคำนี้สีนี้นะคะ เพราะว่ากรอบของเราเนี่ยเป็นสีชมพูเนาะ เราก็จะกด save กดค้างเหมือนเดิมแล้วก็กดตกลงนั่นเองค่ะ เราก็จะอัปโหลดสื่อนี้เข้าไปในแอป Canva ของเราเลยค่ะ หลังจากนั้นค่ะเราก็กดลดราคาลงไปในรูปภาพของเราเลย พอเรากดเลื่อนวางนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้เลย แล้วก็เราก็กดที่ว่างเนาะ แล้วถ้ากลายเป็นแบบนี้เราก็กดย้อนกลับเหมือนเดิมนะคะทุกคนไม่ยากเลย หลังจากนั้นให้บันทึกรูปภาพค่ะ กดที่ลูกศรแล้วก็บันทึกรูปภาพได้เลย เขาก็จะทำการบันทึกรูปภาพให้เรานะคะทุกคน ง่ายมากๆเลย เดี๋ยวเรามาดูผลงานของเรากันดีกว่าเนาะว่าเป็นยังไงกันบ้าง จะเข้าสู่แอปรูปภาพนะคะ แล้วเราก็จะมาดูรูปภาพของเรากันเลย ทุกคนนี่ไงมันง่ายมากๆ แล้วก็เพิ่มราคามูลค่าสินค้าของเราได้มากๆเลยนะคะ ใครติดขัดตรงไหนสามารถสอบถามแอดมินได้เลยนะ ทุกๆคนพร้อมตอบแล้วก็ช่วยเหลือค่ะ